ไอ้นมเมาต่อยตำรวจ
ไอ้เจ็ดแปด อยู่ไหน
อยู่คุกดิบอสต่อยตำรวจขนาดนั้น
อยู่คุกโดนขังคุกแล้วเหรอ
ใช่ครับ
โอ้เชี่ย ไอ้เชี่ยใส่เสื้อผ้า พวกมึงใครติดคุกใครมีปัญหาอะไรกูไม่ปล่อยละ เอางี้ฟังกูนะ เราอยู่ตรงนี้ทั้งพิกเซลทั้งโนซอฟทั้งไฮด้า พวกมึง ไปเอาไอ้นมออกจากคุกมาให้ได้ ทุกวิถีทาง เอาไอ้นมออกจากคุกมาให้ได้ไปขึ้นรถใครมีรถอะไรรถไปเลย แหกคุกให้ได้ใครแหกคุกได้กูมีรางวัลให้พรุ่งนี้ไป
ผมผมเป็นเบนเทนเป็นเบนเทน
มึงฟังกูนะไอ้นมถือทรัพยากรแก๊งกูเกินครึ่ง เงินทุกอย่างที่มันมันโดนคนไม่ได้ถ้าเกิดมันโดนคนในคุกปล้นน่ะหมดชิบหายหมด
ไงเนี่ยอยู่กับโนซอฟได้ไงขวามือขวามือขวามือข้างหลัง
เอามันออกมาให้ได้เอามันออกมาให้ได้
มันไปเมาสภาพไหนต่อยตำรวจนะ
แล้วมึงต่อยตำรวจเหรอไอ้นม
คุณเสียได้ยินผมด้วย
ได้ยินครับ
โอเคพร้อมป่ะ
พร้อมเลยไปเลย
พร้อมแล้ว
ไป หนึ่ง สอง ไป ฮู้ ก็เหินไปเลยสิคะ
ไอ้เลยเจ๊เลย
ตีเข้ามาแล้วแล้วตีเข้ามาแล้ว
สวยเข้าไปเอาออกให้ได้
ไงล่ะ
นั่นไงนั่นไงนม
นม
นมนมนม
ครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมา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 
เร็ว
มานี่มานี่มาหาพี่
เข้ามาได้มึงออกได้หรือเปล่าวะ
ออกได้
รับรับรับ
นมอยู่ไหนเนี่ยนม
เหินเลยเหินเลยใครเข้าได้เข้าได้ต้องออกได้นะเว้ยออกไม่ได้มึงยาวนะเว้ยไม่มีใครเอาออกนะเว้ย
ตอนนี้ได้ตัวน้องแล้วค่ะ
งั้นผมทิ้งฮาเล่วันนี้ผมซ้อนท้ายพี่คาร์ลอสก่อน
กูว่ากูว่าเข้ามาติดขึ้นอะไรนี้แทน
เอาจริงๆผมคิดว่าผมจะลงบนตึกปุ๊บแล้วก็เหินต่อนี่มันเลยตึกอะ
แล้วทำยังไงอะ
ตอนนี้รถรถยนต์แม่งเลยตึก
หาทางออกดิเอาน้องออกมาให้ได้
น้องอยู่ไหนเจอน้องยังสี
เจอแล้วอุ้มแล้ว อุ้มแล้ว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 
ตอนเนี้ยตอนเนี้ยคือน้องมึงฟังกูนะน้องถูถือปูนมาแบบหลายเอ้ย
คาร์ลอสแบกแบกไป
มอไซค์ออกใครออก
อาวัตคันนี้แต่งเต็มยัง
พวกเราปะ
ไม่ครับ ออกทางไหนครับบอส
ให้
มันนี่ออกมาได้นี่เอาไอ้นมออกมาดิ
เนี่ยกำลังกำลัง
จะให้นมออกกับ
โอเคโอเคเอานมเอานมออกไม่ได้เอานมออกไม่ได้
ออกไปกับใครอ่ะออกไปกับคาร์ลอสเหรอ
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้คาให้คาร์ลอสแบก
ต้องต้องอุ้มผมถ้าเกิดนั่งซ้อน
สามแก๊งทรัพยากรหลักอยู่ที่มันเนี่ย
ไป
เสร็จแล้วเดี๋ยวเข้ามารับต่อด้วยนะ
ไปหน่อย
แล้วก็เรนนิ่งอ่ะ ติ๊บติ๊บอุ้มอุ้มเขาด้วย
รถรถติ๊บไหวเหรอไหวปะ
ไม่รู้ แน่ใจไหวไหม
ก็ดูมันเหินขึ้นมาดิ
ได้ตีไปไหว
เฉลยเฉลยจริงๆ
ไม่ไม่รู้ว่ามันเข้ามาทำไมติ๊บ
ก็เข้ามาช่วยน้อง
เออเออ
รถมึงออกได้ไหม
ไปแล้วครับไปข้างบนแล้วนะครับ
พี่อุ้มอุ้มเรนนิ่งคนนึงไม่ได้
พี่อ่าพี่ต้องพี่อ่ะพี่พี่ลงพี่พี่สี
เอานมออกให้ได้กันตอน
พี่ปล่อยผมแล้วก็ให้คนขับอุ้มผมไม่งั้น damage จะตกไออ่าความเร็วจะร่วง
โอเค
แต่ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
อ่ะ
แล้วก็พี่คาร์ลอสอุ้มผม
นี่กูต้องมาช่วยเดี๋ยวมึงเข้ากันมานี่กูต้องมาช่วยกี่คนเนี่ย
ไอ้เหี้ยไอ้รถแม่งเลยดิสัตว์
อุ้มผมอุ้มผม
ตอนแรกคิดว่าจะลงตรงนี้
ฮัลโหลไม่ตอนแรกตอนแรกก็มาช่วยคนเดียวไม่ใช่เหรอ
อันนี้ประมาณหกเจ็ด
นี่กูต้องมาช่วย
เอออ๋อตกใจ
แล้วมึงไม่รับอุ้มแล้ว
ไอ้นมไปแล้วก็ไปรอดแล้วก็เหลือแค่พวกเรา กระโดดเอ้ยกระโดดไม่ได้ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ
คนนั้นทุกคนขอบคุณที่เข้ากันมาช่วยนะแล้วก็ต้องพาออกกับคุณนะ
ไปด้วย
อ่า
อุ้มอุ้มอุ้มเราได้ไหม
ไอซ้อนหลังเลยครับ
ซ้อนหลังได้เลยใช่ไหม
ใช่ไอไอคุณคุณนั้นนั่นออกไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับออกไปแล้วครับ
โอเค
ไปครับไปครับพี่นัทที่อยู่ไหน
ถือว่าอยู่รอดปลอดภัย
ฮัลโหลไอ้สีออกได้ยัง
หนูออกได้แล้ว
ไอ้นมอ่ะ
ไอ้นมอยู่กับพี่คาร์ลอสครับ
เอ้า
พี่คาร์ลอส
ไอ้นมยังไม่ออกอยู่
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ออก
น้องออกมาแล้ว
ออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ไอ้นมยังไม่ออก
เอ้า
ไอ้นมยังไม่ออกเลยสี
เอ้า
สี
พี่คาร์ลอส
ไอ้นมไอ้นมสื่อทรัพยากร
ไอ้รอก่อน
พี่คาร์ลอสพาเหินน่ะ
ตายแล้วไอ้นมยังอยู่ข้างในพวกมึงเข้ามากันออกกันมาทำไมเอาน้องออกมา พวกมึงหนีกันออกมาก่อนแล้วน้องอยู่ข้างในรันนิ่งยังวนอยู่ข้างในเลยเนี่ย
ตามมาจากบอสค่ะสวัสดีค่ะพี่ฝากติดตาม
ไอ้หนุ่มแล้ว
อ่า อันนี้ใคร
อ่ะ
รันนิ่ง กูถามว่าไอ้นม ไอ้นมอยู่ไหน
อยู่กับพี่คาร์ลอส
อ้าว
เข้าไปช่วยไอ้หนุ่มกัน
อ้าว
พวกมึงเข้าใจไหมว่ากู กูไม่ได้ให้พวกมึงช่วยกันเอง กูให้พวกมึงช่วยไอ้นม ไอ้นมถือของ
นมรอได้นม
สายไฟร้อยก็
โอเค
โอ้ตาย โอ้ยพวกมึงช่วยกันเองทำไมเนี่ย
พี่พี่คาร์ลอสกำลังแบกออกมาครับบอสครับ
โอเค
อ่ะสามสี่อยู่ข้างในด้วยอ่ะสามสี่อยู่ข้างในด้วย
โอ้
เอาอ่ะ
แล้วรถพวกมึงอยู่ข้างในกันหมดเลยฮัลโหลกูเห็นวนไปวนมาเนี่ยไอ้นมอยู่ไหน
สวัสดีค่ะพี่พี่ฝากติดตามหนูด้วยนะ
ไอ้นมอยู่กับผมบอส
อ่ะสามสี่ออกไงวะ
โอ้โหเหี้ยนมลูกพ่อ
Let's go
แล้วทรัพยากรอยู่กับแม่งหมดเลยเนี่ย
ลองได้นะครับ ลองขี่ได้นะครับ
ผมผมอยากเหินเข้าไปอ่ะ
พี่คาร์ลอสสู้ๆ นี่ไง
เอาออกมาผมด้วยนะถ้าเอาเข้าไป
สุดยอดเก่งมาก
นี่มาแล้ว
โคตรเก่ง
เป็นหนึ่งป้ามีคน
ตัวซ้อมก็เหลืออีกคนนึงนะพี่อยู่ไหน
เดี๋ยวก่อน
หัวแดง
แป๊บแป๊บนะ
ไม่ ไอ้คนเข้าไปมันออกไม่ได้ผม
อ่ะอ่ะพวกมึงรวมตัวแป๊บหนึ่งคือตอนนี้พวกมึงอยู่ตรงนี้กันแล้ว